สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.จับมือเครือข่ายรณรงค์สงกรานต์เลี่ยงดื่มเพิ่มพื้นที่สุขสนุกเคารพสิทธิ์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จัดกิจกรรมรณรงค์สงกรานต์ประจำปี 2568 สงกรานต์เลี่ยงดื่มเพิ่มพื้นที่สุขสนุกเคารพสิทธิ์พร้อมทำกิจกรรมขบวนแห่กลองยาวเชิญชวนร่วมงานสงกรานต์เลี่ยงดื่มเพิ่มพื้นที่สุขสนุกเคารพสิทธิ์และแจกสื่อประชาสัมพันธ์รณรงค์กิจกรรม โดยมีนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยนางก่องการทักฮีรันฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นายจเด็จชาววิไลผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนางสาวแรมรุ้งวรวัฒน์อธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร นายอนุกูลปีดแก้วได้กล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่สมาชิกในครอบครัวได้แสดงความเคารพต่อญาติผู้ใหญ่ด้วยการรดน้ำขอพรพร้อมทั้งร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาทางสังคมในหลากหลายรูปแบบและมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปีไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางถนนการใช้ความรุนแรงในครอบครัวการทะเลาะวิวาทการคุกคามและล่วงละเมิดทางเพศ ดังจะเห็นได้จากสถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วง 7 วันอันตรายสงกรานต์ปี 2567 ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยพบว่า เกิดอุบัติเหตุรวม 2,044 ครั้งมีผู้เสียชีวิตจำนวน 287 รายและผู้บาดเจ็บจำนวน 2,060 ราย โดยสาเหตุสำคัญมาจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้อยละ 22.7 นอกจากนี้ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อเทศกาลสงกรานต์จากความร่วมมือของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.ร่วมกับมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลสสส.และมูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวและสวนดุสิตโพลพบว่า กลุ่มที่เคยเล่นสงกรานต์ส่วนใหญ่เคยเจอสถานการณ์ถูกปะแป้งที่หน้าและถูกฉวยโอกาสในการลวนลามค่ะ จากผลสำรวจดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงการถูกคุกคามทางเพศที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวกระตุ้นและสังคมมองว่าการถูกคุกคามทางเพศเป็นเรื่องปกติไม่มีบทลงโทษที่รุนแรงจึงทำให้วัฒนธรรมการคุกคามทางเพศในช่วงของเทศกาลมีมากขึ้นดังนั้นการจัดกิจกรรมรณรงค์สงกรานต์ปี 2568 สงกรานต์เลี่ยงดื่มเพิ่มพื้นที่สุขสนุกเคารพสิทธิ์จึงจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้าใจในประเด็นการเคารพสิทธิ์ในเนื้อตัวและร่างกายของตนเองลดผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่ฉวยโอกาสคุกคามทางเพศเพื่อลดความสูญเสียในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ ทางด้านนางก่องการทักหิรัญฤทธิ์ได้กล่าวว่าเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้สสส.ยังคงร่วมมือกับภาคีเครือข่ายรณรงค์สนับสนุนให้จัดกิจกรรมเล่นน้ำอย่างสร้างสรรค์ปลอดภัยไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปัจจุบันนะคะมีพื้นที่เล่นน้ำปลอดภัยกว่า 100 พื้นที่มีถนนตระกูลข้าวปลอดเหล้า 60 แห่ง รวมไปถึงได้สื่อสารรณรงค์ผ่านภาพยนตร์โฆษณารณรงค์ช่วงเทศกาลสงกรานต์แคมเปญดื่มแล้วขับนับเป็นฆาตกรเพื่อให้หยุดพฤติกรรมการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมาแล้วขับก่อนที่จะต้องมีคนร้องขอชีวิตเพื่อสร้างค่านิยมที่ดีของสังคมและเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ตามวิถีไทยให้คงอยู่ต่อไปค่ะ